อ้าวกะตัดภาพมาอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะก็ค่อยคำลงแรง กะยังอยู่ที่อยู่ทางของ น้องอึ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาก็มีคอนพื้นคอนไฟบัดนี้พี่น้องเอ้ย ทางสายเจาะเฮากะยังบ่ทันได้วางตีนวางมือเทื่อเนาะ สงสัยเพิ่นยังบ่ทันฮอดจุดลึกพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นน่าสิเอาน้ำ เอาลงลึกอีหลีอันนี้เนาะพี่น้องเนาะป้ายังบ่ทันแล้วอยู่เพิ่นซั่น อ่าน่าสิเอาลงอีกจัก สองสามท่อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้โดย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  เอาตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแรงเนาะประมาณห้าโมงแรงแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ากะ อ่าหวนคืนเข้ามาหาน้องเพิ่นอีกรอบหนึงก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าพี่เนาะยังจุพื้นจุไฟอยู่ ยังเพื่องเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็หลายคู่หลายคนอยู่บอกว่าโอ้ยว่าจานว่าซั่น คือบ่เอา อ่ารถมาไถให้เพิ่นแน่ว่าซั่นเนาะเอากะ อ่าได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแนวใดที่เฮาเฮ็ดเองได้กะ อยากให้ทางพ่อ น้องอึง อ่าเฮ็ดเองนํพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็ช่วยๆกัน หลายหม่องหลายบอน มาซอยกันผู้ละไม้ผู้ละมือพี่น้องเอ้ย <laughs> กะเฮ็ดสร้างไปนํเนาะแปลนนี่เด้พี่น้องเอ้ยนี่ มันเพราะว่าดินเพิ่นปรับเรียบร้อยเนาะบ่จำเป็นต้องมาไถว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่ากะ อ่าเฮ็ดต่าง อ่าแปรแปลนไปนํเนาะว้าพี่พี่น้องเอ้ย สงสัยมื้อนี้มีน้องอึ่งมาซอยนำอ่าสบายดี
สบายดี
<laughs> ห้อยคือใส่ชุดดำคือกันแท้บัดนี้
โดย
บ่อ่าโดยโดยโดย
บ่ได้นัดกันไว้แล้วเพิ่นมาตำหลัง
อืมมาน้ำหลังมื้อนี้
โดย
อ่า
เอาแล่นมา
บังหำไปเฮ็ดหยังมามื้อนี้
เลี้ยงแว่
เลี้ยงแบ้บ่เจ้ามื้อนี้
แว่รอบแรงค้างสวนก็เว้าแหละ
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องไงเนาะอ่าเดี๋ยวเด้อ
เฮาบ่เลี้ยงดอกเฮาเผาเพื่อนให้น้องเฮาไปเลี้ยง
โอ้เผาเฮือนเจ้าโอ้ผู้บังหำ
โดย โอ้ไผชื่อให้
ได้หยังอีหยังมาหันสบายดีอยู่อ่าโดยโดย
สวัสดีเด้อมาเอ
เออกินน้ำดีกว่า
อ อะไรกันนะ
<laughs> เออผู้
จันแน่
โดยโดยโดยบ่หยอกบ่หยอกให้พ่อเจ้าโลกบังหำเนาะ
สวัสดีเพิ่นได้ไหม
ว้าเบิดจักขวดแล้วอ้ายมื้อนี้
ฮะ
ได้จักอันแล้วอันเอ็มร้อยมื้อนี้
บ่าวทางเบา ทางเบาอันน่ะเบาหยังเนาะ
<laughs>
นี่นะเบา
เออ เพิ่นเอามา
โดย
บ่บุญบ่
จักอันกินจักอันได้เจ้ามื้อนี้
บ่บุญเอามา กินอันหนึ่งเลยตัวนี้ก็เสียไว้
<laughs> บ่เอาไว้ก่อนเนาะเอากินหลายเลยนอนบ่
โดย
ว่าว่า
รับได้พี่น้องเอ้ยอืมแม่น
บีบหัวใจคือวานนี่ โดยผมว่าขอบใจหลายๆเอามาต้อนมาฝากมาต้อน
อ่าโดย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 
ของไผอันนี้ของบอลี่บ่
เออ เออน้องอึ่ง
ผมว่าขอบใจบอลี่เด้อ
น้องอึ่งบ่ต้องกินเด้อ
น้องอึ่ง
เอ็มร้อยเนาะอ่าเด็กน้อยบ่ต้องกินเด้อกินนมเอาพี่น้องเอ้ย
เอาลูกเอา
เออ
โอ้ยขอบ
เออกินนมเอาเนาะ
เลย
อ่า กินข้าวแล้วบ่เจ้ามื้อนี้บ่ทำ
กินแหละกินกับปีกไก่
กินแล้ว กินไก่
เลย
อ้าโตไผเอามาฝากมัน
ป้าจ่อยชื่อมาต้อน
โอ้หลายคนเพิ่นมาหามื้อนี้เนาะ
โดย
อ๋อใส่ใส่เอื้อยกอยเจ้าเด้
น้องเฮา
เออน้องกอยเนาะ
บ่อยู่
อ่า
เพิ่นอยู่อันตา
เลี้ยงแบ่อยู่เทือนพุ่น
โดย เลี้ยงแบะเผาสวน
อืม โอ้พี่น้องเอ้ย
เผาเพื่อน
เสื้อสีเหลืองๆเนาะทางนั้น <laughs> สบายดี <laughs> โอ้บอลี่พี่น้องเอ้ยทางนี้เนาะหากันมา
โดย
มา
โอ๊ยชมเมื่อยก่อน
ไปทางไหนมาเจ้ามื้อนี้
ชมเมื่อยก่อนบัดนี้
ได้หม่องไรบ่อนบ่จันเลย
โอ
อยู่แถ้วบ้านดงพุงนั่นแหละ
อืมว่าจันก็ไปมาแล้วเมื่อกี้นี่ ส่วน
ไปหาน้องกับผ้าบ่
แมน
เอ้ยไอ้ดองเอ้ยอย่าใส่
ไปซื้อใดจรวดให้ล่ารถ สัตว์จวดจวดมาเดียวค่าเดียวเบิดน้ำเรา
เอ้า
เดี๋ยวซาดบาทนี้ว่า
น้ำน้อย
น้ำน้อย น้ำบ่ได้ฮอดสองทางแค่เบิดครับโอ้ยว่า
เฮ็ดได้บ่ได้
มีแต่เจาะไหมล่ะว่าสร้างแก้วว่า
โอ้โห
เพราะน้ำมันตื้น
ย
เนาะก็โอ้ยจังว่าจัก
ได้เสียเงินอีก
เดี๋ยวสิลองถามทางอันอ้ายช่างเพิ่น
โดย
ว่าสิเจาะหูเก่าลงไปนี่นะมัน
จะเอาเพิ่มอะไรเนาะ
เพิ่นสิเอานี่คิดแนวใดว่าซั่นเดี๋ยวสิลองถามเพิ่นก่อนปรึกษาทางแม่ใจดีเพิ่นก่อน <laughs> เก็บเก็บเก็บซอยกันเนาะอ้าวสวัสดีมามา <laughs> เออครับยังบ่แล้วเนาะ
โดย
โดย
เพิ่นว่าได้จักอันได้อันนี้เนาะ
ยังครับ มันยังรักยังใส่ตัว
เออบง
อ่า
อันนี้บ่
เม็ดเพิ่นนี่อัน
เพิ่
มา
เอาลง
นว่าคือว่าข้าวป้ายบางหนึ่ง
แล้วบ่ให้ก็สิสิขอขอคืนได้บัดนี้
จักสิเท่าใดเพิ่นเฮ็ดแล้ว
ขอกินคืนได้บัด
ยานเพิ่นเอาลงลึกแบบมาตรฐานให้เจ้าโดดนี่
โดย โดย
บง
เนาะ
ถ้าว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วคันว่ามันมีน้ำมีในเดี๋ยวสิแทกเบิ่งว่ามันได้สำเว้าบ่
กินไหมครับ
อืม
สามสิบ
แม่น
เพราะว่าสิเอาน็อตดิ่งลงเบิ่ง
ขึ้นไม่ได้เดี๋ยว
แม่น
ว่าสามสิบอีหลีบ่
ก็ <laughs> แม่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาแบบ
เฮานะ โดย
อ่ะนางเหี่ยว
ซื่อสัตย์ต่อกันโดดเนาะ
โดย
หากเจ้านี่นี่บ่ต้องห่วงอ้าย
<laughs>
โดยแม่น
เพราะว่าทางบ่เตียงเพิ่นใช้บริการตลอด
เย็นวะ
โดย
เนาะ
เดี๋ยว
แม่นแม่น
เย็นวะ
น้องอึ
รับประกันตัวนี้
โดย
เออ
อ่าเพิ่นแบบว่าคันมันเป็นหั่นเป็นนี่ได้มานี่
เจ้าอันนี้เด้อ
เพิ่นมา
น้ำหน้ามาสามขวดเพิ่น
โดย
ซ่อมให้ฟรีเนาะ
มีช่างมันมีจักคน
โดย
อืมมีครับประกัน
สามคน
สามคน
หลังการ
ไป
อ่าขายว่าซั่น <laughs>
มาหนึ่งสองสาม มาน้องเอิงบัดนี้สบายดีครับ
โดย
เนาะอ่าเห็นน้ำเห็นีใน
ไปด
ดีเดี๋ยวมาพี่น้ำ
แล้วก็รู้สึก
ไปด
เอ
รู้สึกได้ไดบัดนี้
ี
อ
อ้ายเนาะ
รู้สึกดีใจแหละ
ไม่ไม่บ่จันเด้
ขอบบุญขอบคุณ ทางเป่าเตียง
โดย
โดย
อุ้มบุญมาให้เนาะ
โดยอุ้มบุญมาให้ทางน้ำสร้าง
อ่า
ทางอันบ่เตียงแหละอุ้มบุญมาให้แล้วก็
โดย
มาเฮ็ดน้ำ เพิ่นว่าทานน้ำเป็นเศรษฐี
แม่น โดย
โดยทานเครื่องเป็นพระเจ้าเพิ่นว่า
โดยทานข้าวแล้วเป็นพญาเนาะ
โดย โดย
ว้าโตพี่น้องเอ้ย
โดยขอบมกขอบใจให้เพิ่นหั่งมี
โดย
โดย อยู่ดีมีแฮง
<laughs> โดยดีใจเนาะ
โดย ดีใจนำ
มื้อนี้ก็ยังบ่ทันเมื่ออยู่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
อ่าค่ำลงแรงเนี่ยก็ยังบ่เมื่ออยู่
โดย โดย
โอ้รถน้ำสายคนก็ยังบ่ทันแล้วบ่ยังบ่พอบ่
โดย โดย
อ่ายังมาอยู่ผู้ๆพี่น้องเอ้ยอ่าสิเป็นอันทาง
โดย
อ้ายเพิ่นก็ยัง เฮ็ดจนเท่ามันแล้วว่าซั่นเนาะสามแสนเนาะ
โดย แม่น
อ่าโดยพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> เอ่อมื้อนี้บ่าวจันก็ คิดเห็นน้องน้อยเพิ่นเนาะมาได้จักเทื่อนอนอุ้มนอนว่าซั่น
โดย
เอ่อบ่มีเปอีหยังนอน
โดย
ก็เลยซื้อเปมาให้เอื้อยเนาะเอาไว้อันแขวนอยู่ห่มไม้เนาะให้เพิ่นนอนเด้ออ่ามื้ออื่น
ใจหลายๆเด้อ
เอ่อเวลาเพิ่นรับเพิ่นนอนอันน้องตัวน้อยเพิ่นสิซื้อนี่ใดก่อนน้องน้อยเพิ่น
โดย
โดย
เพิ่นซื้อนี่ใดก็
นางน้อย
นั่งน้อย
นางน้อยเออเพิ่นดีบ่
โดย ย่านรถไถแล้วโดย
<laughs> เออเห็นเพิ่นนอนเพิ่นหยังได้ก็เอาใส่อู้ไว้เนาะ ซื้ออู้มาให้มื้อนี้เด้อ <laughs> แขน
ขอบใจหลายเด้อ
เออเด้อเนาะว่าอีนางนางน้อยว่าซื้อเพิ่นอ๋อผู้มาแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วอยู่เนาะอ๋อโต เออจนค่ำจนมืดเนาะสิแล้วอยู่บ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs>
เห็นบ่แล้วกินแล้วบ่
เออ แม่น อ่ามาเด้อมาเด้อเนาะ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน อ้าวโตยังบ่พอบ่ ยังบ่พอ <laughs> เออ มาอยู่ซัดว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อืม นี่ โอ้เริ่มน้ำเริ่มใสแล้วเนาะใกล้แล้วละพี่น้องเอ้ย กาแล้วอยู่บ่มื้อนี้ <laughs> คือห้าโมงแลงเลย
เราให้แล้วนะ เราให้แล้วอยู่
เย็นมืดพุ่นแล้วเนาะ
แม่นะ
แล้วก็ ห้าโมงแลงนี่แหละพี่น้องเอ้ยยังยังบ่ยังบ่ได้อยู่ว่าซั่นเนาะ เอาให้ลึกที่สุดเนาะ อ่าโต เอ่อ อ่ามาหวนคืนมาอีกรอบนึงก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็ยังแผนกขนส่งคือเก่า อ่า โอ้ <laughs> เลยเอาทอกทอกทอกทางนี้เนาะโอ้ ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย น้ำก็เริ่มใสแล้ว ทางนี้ พันปกปกเป๊กๆพี่น้องเอ้ย กำลังเตรียม เตรียมอันที่ง้อยเนาะ อ่าที่ง้อยเตรียมไว้แล้วใกล้แล้ว ผ้ากระส่งสิเป็นตะล่อนเทหัวแท้อันนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เนาะ อ่าเดี๋ยวว่าจันมาถามเบิ่ง อ้ายเพิ่นก่อน ในกรณีที่ว่าน้ำมันตื้นนี่นะ อ่ามีครอบครัวหนึ่ง อ้าย อ่าเวทซื้อไหลจรวดลงไปใส่เพิ่นเลยน้ำประมาณสามทางในเบิด
อยู่บ้านไหนล่ะอ้าย
บ้านเก้งกระเบานี่นะ ถ้าเขาสิไปเจาะลำเก่าลงอีกนี่ได้อยู่บ่ แบบว่ามันมันหูตื้นโพดนะนะ
บ่กล้าจอแล้วบ่อนเก่า
อืม
เพราะว่ามันมันแข็งอยู่บ้านแก่งกระเบานะ
แข็งบ่
มันแข็งแล้วก็ยัดเสียมเขาเจ้ามันยังมันหักคาหยังเวลาเราเสียมไม้ลงไป
เออ
มันมันเสียมเรามันสิหักไปตามเขานะ
เออเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเป็นเอ่อเจาะตั้งแต่ โบราณพุ่นนะแต่เบิ่งน้ำโยกเมื่อก่อน ลงไปบ่ได้เลิกปานใดพี่น้องไงป้อนลงไปน้ำประมาณสามถังนี่แหละเบิดเนาะต้องคำว่าสิเจาะนี่ต้องหู้ใหม่เลยเนาะ
ว่าคันว่าควาดควาดอะไรอยู่คำว่าจอตื้นยันยันเทียมกับเจ้าฮักฮักบางเทื่อนะเพราะว่าบ้านแก้งเขามันแข็ง
อืม โอ
แข็งแข็งอยู่แล้วอะนะ
้ โดย
เออแบบคือแบบค่อยไปมันก็แก้วเทียมก็ฮักอยู่แล้วอะนะในบ่อนั่นที่ว่าเขาจออะนะ
อ๋อย่านว่ามันมันฮักแต่เพิ่นพอส่ำนั้นนั่นเทื่อเนาะ
แม่นไปต่อบ่ได้ครับว่าบางเทียมมันฮักแล้วนะคันเฮาสิไปจอไปจอตื้นไปที่แก้วเสียมพระเจ้าฮักอยู่รูปมันสิเกาะกันบัด
อืม โอ
ในนี่แก้วแก้วเสียมเฮาตัวที่ว่าลงไปใหม่มันสิฮัก
้ มีมันย่านซุ่มเสี่ยงตัวนี้เนาะบ่บ่
ก็เสี่ยงแหละเสี่ยงเสี่ยง
บ่บ่กล้าเสี่ยงเนาะ
แม่นแม่น
อืมอ้าวสันพี่น้องเอ้ยซื้อไหลจรวดไปให้ลาวเมื่อกี้นี่เราสามทางพอดีเบิดเลย
ลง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 ได้จักแมตรได้
อ่าประมาณบ่ลึกนะสามซัวนี่แหละ
โอ้สิบสองเมตรเนาะ
แม่นสามซัวสามซัวท่อ
กวดใหม่ได้อยู่แล้วคันกวดกวดใหม่นะแต่ว่าหน้าของเจ้าลายกวดกวดผู้ใหญ่ลงตื้นอะไรให้ให้ได้ลงไปเลิกอีกนะ
แม่นให้ให้ไหลตัวนั้นมันลงไปลึกกว่าหันน่ะนะ
แม่นแม่นแต่ว่าข้าเจ้าจอจักแมตรบัดนี้เท่านั้นแหละ
แม่น
แต่เฮาที่จอตื้นมาญาติเลยเนาะ
<laughs> เพราะว่ามันเป็นซองซองอันปากเนาะหูหูใหญ่มันสิลงบักหนึ่ง
แม่นแม่น
แล้วก็หูน้อยลงไปต่ออีก
แม่น
โอ้บ่ได้พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่เดี๋ยวจังคุยกันเนาะเดี๋ยวจังเดี๋ยวจังว่ากัน
โดยโดยโดย
<laughs> ว่ามาสู้ๆสู้ๆทางนี้พี่น้องเอ้ยค่ำมืดตื่นตายังบ่เมื่อเนาะโดยเอานี่ก็คือสิเป็นสุดท้ายบ่ทางนี้เนาะเอ่อ <laughs> เออพี่อันนี้ก็ทั้งผัวทั้งเมียพี่น้องมาหุ่มกันอยู่ทางนี้เนาะอ่าเออคอนกระลุกกุกกัวระวังเด้อระวังขี้เข็บไม่งอดเด้อเนาะน้องน้อยเนาะ <laughs> เออพากันฮุบมาพี่เบิดเลยยังเหลือแต่น้องกอยคนเดียวเนาะโอ้อันหนึ่งเข้าท่าอยู่เฮือนทางนั้นเนาะอืม
เขาแม่เขาไก่
โดยยังบ่หลายดอกนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นป่าบางๆอ่าเป็นหญ้าหญ้าคิวน้อยๆนึง
โดย
ก็อีกคำว่าเฮ็ดเบิดมื้อดีก็ประมาณมื้อนึงเนาะ <laughs> อันนี้ก็หลายเวียกเฮ็ดแล่นไปนํ
แล้วแต่
ไปขายคือเก่าอยู่บ่มื้อนี้เอ้ย
มื้อนี้บ่ได้ไปว่าออกไปเล่นเอกสารรถ
อื
พะโดยไปเอาอยู่คำจังหน่อยจึงสิไปเอาไก่น้ำเพิ่น
ม อ๋อไปเอาไก่พร้อมมื้อนี้
โดยว่าบ่มาเเมืองเพิ่นโทรมาบอก
สั่งไว้แล้วเนาะ
โดย
เพิ่นโทรมาบอก
อ๋อมามาเอาไก่เลยว่าซั่นเนาะ
เพราะว่า
บอกให้พ่อมาเอาไก่เด้อเพิ่นจับไว้ให้
<laughs> เออ
เป็ดก็ซื้อมาละสองโตว
โอ
ก็สิ้ไปแวะเอาเลย
โดยโดย
เฮ็ดเวียกแล้วก่อน
เดินเอกสารรถก่อนมื้อนี้
โดย
ก็เลยบ่ได้ค้าขายซ้ำมื้อนี้เนาะ
โดย
ขาดขาดได้ได้อยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดยบ่เป็นหยัง
เอา เอาทางนี้ก่อนพี่น้องให้มันแล้วมันทั่วก่อนเนาะ
ทางบอนผักบอนเศร้าให้มันได้ผักได้เศร้าก่อนบ่จันเอ้ย
<laughs> เออแม่น
โดย
แต่ค่อยไปทีละขั้นตอนเนาะเอาอยากจับหลายมือหลายก็บ่ไหวได้เนาะเมื่อยได้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย โดยแม่น แล่นออกเซโนแล่นกลับเข้ามาแล่นไปน้ำน้ำ
<laughs> อืม แม่น
แล่นน้ำเสา
โดย
โดยให้ลุงเฮิมดีมกดีใจหลาย
ก็เลย อืม
เมื่อยก็อดเอานี่แหละเฮาบ่มีโดย
อดเอา เนาะก็
<laughs>
อ่าเตรียมร่างกายให้พร้อมได้เนาะ
โดย
นอนก็ให้หลับได้ตั้งค่ำกลางคืน
โดย สองโมงคืนจึงหลับ
อ๋อ
ดีใจแฮงว่าได้น้ำบ่เตียงสิมาทางให้
จะนอน มือไก่หน้าผากอยู่ได้เนาะ
โดยแล้วก็บ่จันบ่จันมาแจ้งข่าวได้เสาเด้อว่ะสิบหกเสาบ่
<laughs> แม่นแม่น หัวแค่เรียบร้อยแล้วว่าจันสิ
โดย โดย
เอาเสามาสิบห้าต้นเนาะ
โดย โดย
สิบห้าต้นพี่น้องเอ้ย
สิบห้าต้นฮะ
แม่น
โดย
เสาใหญ่ๆงามๆเฮือนหลังแบบใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดยขอบมกขอบใจบ่จันเด้อ
<laughs> โดยโดยโดยเอาก็สู้ๆพี่น้องเอ้ยเนาะรักษาสุขภาพนำได้
โดย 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 โดยดีมกดีใจนะ
นะบ่าวก็ได้ เอ่อ
โดย
กินข้าวนอนเป็นเวลาเวลาเนาะ
โดยเมื่อกี้นี่ก็
เอ่อยันบ่สบาย
บ่ได้ไปเนาะก็กินกระเปียกเข้ามานี่ ก็กินข้าวกับสร้างเพิ่น
อืม มีไปสั่งเสือกินมื้อแลงสู่ลูกๆมื้อนี้
โดย ก็สิแม่นปลากระป๋องบ่เตียงทอง
ว้าโตพี่น้อง
แล้วก็ลวกหมี่
เอาพี่น้องเอ้ยแซ่บอยู่แซ่บอยู่เนาะ <laughs>
โดย แซ่บโดยตำหมี่ฮะ
เอ
โดย
อโอเคโอเคสามมื้ออื่นมื้อแหละสิเข้ามาเยี่ยมยามใหม่
โดย โดย โดยว่าน
สิมาสูบน้ำลองน้ำเจ้าเนาะ
โดย โดยว่านนี่ก็ทางบุรีเอา เครื่องในไก่เขาไปให้แล้วปิ้งเครื่องในไก่
อื
โดยเอาไปให้
ม บ่บ่ได้เห็น
กินก็ฮอดบ่เบิดผู้แหละให้น้องก้อยป้าน้องก้อยกินฮอดมื้อนี้
อ่า อ่า <laughs> เออก็ดีมุกดีใจแล้วซะนี่พี่น้องเอ้ย
โดย บ่มีคน สู่กินหลายสำน้องเอิงนะ
มีแต่น้องอึ้งผู้กินจุกแน่เนาะ
โดย โดย
อ้าผู้พี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังมาซอยพ่อเพิ่นอยู่มื้อนี้ก็เนาะ
โดย โดย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวหาไม้หาหยังให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วบ่อันไม้ห่างไม้อันนั้นเพิ่น
แม่น โดย หาแล้วแต่ว่าบ่มีเลื่อยตอนนี้กับคนตีและตอกแต่เพิ่นเฮ็ดอะไรเพิ่นสิ
อืม เออเพิ่นเอาผ้าบ่เอาอิหยังตอกเอาเบิ่งก่อนเนาะ
ตอกปีกตอกหยังนั่นแหละโดย โดย
เพิ่นมีอยู่ดอกอุปกรณ์เพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย โดยที่จะเอาทางรถไอ้ทองร้อนนี่แหละ
<laughs> อืม
อุปกรณ์เครื่องมือ
โดย อ่าอันนี้อันคนรู้จักกันบ่อันผู้รถไถเจ้านี่
โดย เคยไปซื้อเครื่องน้ำเพิ่นนะเคยไปซื้อเครื่องน้ำเพิ่นเลยหาเพิ่นมาแก่
อืม อืม
เอ่อให้เราก็ประมาณสี่แสนห้าพู้นแหละเพราะว่าลุงเฮิมให้ตื้มไปซื้อขนมให้เด็กน้อยอยู่เฮือน
อ๋อ โดย
เราเอา
เอ่อ
ลุงเฮิมลุงเฮิมก็ใจดีเด้ เห็นคนถูกคนยากเพิ่นก็ซอยเบิดคู่คู่คนโดย
<laughs> ซอยซอยเบิดคู่คนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอืม
เพิ่นก็มาซอยน้อยเพิ่นว่าสิมาพังละขัวละหยังซอยเพิ่นว่า
แม่น
ไอ้ทองรอน
โอ้จักสิมีจักต้นเด้ฮอบเบิดนี่เนาะต้องเบิ่งก่อน
โดย เสาแบบเสาลักไผ่เพิ่นหาหกเมตรเพิ่นว่าอยู่ดงพุงคันมันมี ไอ้ทองรอนสิไปซอยแก้ให้เพิ่นว่า
โอ
โด้ ย
เออ
ตำใส่น้ำมูกน้ำมันนี่แหละเพิ่นว่า
โดยโดยโดย
โดยต่างหากันบ้านหนึ่งเมืองเดียวเพิ่นว่า
<laughs> พึ่งพากันเนาะ
โดย ขอบมกขอบใจไอ้ทองร่อนหลายๆ
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยแล้วก็ขอบมกขอบใจทางทีมงานแล้วก็
<laughs>
ลุงเฮิมนั่นแหละหลักๆแล้วก็ไอ้เจียงทอง
โดย แม่น
แล้วก็ไอ้จันเจ้าบุญเบาลี
โดย แม่น เบิดสุคนเนาะ
แล้วก็เบิดสุคู่สุคนนั่นแหละจื้อบ่ได้หลายคนโดยทองมีโดย
<laughs> หลายคนขนาดเนาะ เตรียมไว้ดีๆเนาะลูกปากลูกเอื้อนลูกคอพี่น้องเอ้ยเนาะหลายคนได้สิเข้ามาหาแต่ละมื้อเนาะก็ต้อนรับเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะรับเพิ่น
โดย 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 โดย
เอ่อเฮาเป็นนี่ใดก็เป็นนี่นั่นคือเก่าหั่นแหละเนาะ
โดยแม่น
ดุมันไว้
โดย
อ่าเฮ็ดพากันเฮ็ดกันสร้างเบิ่ง
โดย โดย
ได้น้ำได้ท่าแล้วก็หาต้นไม้มาปลูกน้ำเนาะ
แม่น
ปลูกไปน้ำบางต้นแนวเฮาอยากให้อันมันเป็นห่มเป็นห้อย
ปลูก โดย โดย
เนาะ <laughs> อ่า
หมากเขือหมากแข้งน้ำมันนั่นแหละหมากตอกหมากแตงหมากถอกหมากทั่วนะอาจารย์
อืม
มันสิมีเป็นแบบนี้
เดี๋ยวอันขอ สิถามก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
ถ้า ได้น้ำในในได้สิวางแผนแนวใด ถ้าเอาได้มงหัวแค่ซะก่อนบ่จังเอามาเป็นแบ้เป็นหยังเจ้านี่
โดยให้มันได้บน ผักบนอยู่นั่นแหละ
ถ้าเฮาสิขนมาโลดบัดมัน
โดย โดย
คนบ่อยู่พี่บัดยันหยังลักได้เนาะ
ว้าย เพิ่นยืมไปบ่เห็นได้อาจารย์
<laughs>
เพิ่นยืมไปขามหัวห้วยเฮาพันนอนอยู่พุ่นก็กอกอยู่ทางที่จับแอ้แอ้เห็นได้
เออ เออ แม่น ต้องเอาหัวแหละ
โดย
เอาตะลุงตะนางขังให้แล้วจัง
โดย
เอาแบ้มามาบัดนี้เนาะ
บ่ต้องได้เฮ็ดคอกมันก่อน
เฮ็ดคอกแบ้ก่อน
เฮ็ดห่มเฮ็ดเงาให้มันจบเจือแหละ
อืม
ถ้าว่าบ่เฮ็ดเฮามาปล่อยลงโลดเพิ่นก็บ่อยากอยู่แหละ
แม่น มันบ่คุ้นแก้วเนาะ
โอ้แบะ โดยมันต้องนอนคอนนอนโพนแบะ
เอาง่ายๆ โอ
โดย้
เพิ่นสิฮู้
เราก็ต้องเฮ็ดบ่นอนบ่หยังให้มันจบเจือเลยเฮา
เพิ่นฮู้เพิ่นฮู้ดีพี่น้องเอ้ย
โดย
วิธีเลี้ยงแว้
เลยเฮ็ดเป็นขั้นเป็นขั้นจบเจือเพราะว่า เฮาสิเฮ็ด สมมุติว่าเฮือนอยู่บนนี้เนาะแบะมันปล่อยออกทางหลังพุ่นจังซี่นะแล้วอันนี้เลยเฮ็ดงานพักแบบนี้นะ
โดย อืม แม่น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 
เฮ็ดงานพักเฮ็ดมาขอกมาเครือจังซี่
ต้องได้เว้าง่ายๆต้อง
โดย โดย
อ่าให้ครบเบิดซะก่อนจังขนมาเนาะ
โดย โดย
แม่นแหละแม่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย แต่ทางหน้าปลูกผักปลูกหญ้าอะไรมันครบเบิดสุผัก
เอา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  <laughs>
ทีมงานมากถ้ามาซื้อซีนมาก็เก็บในสวนตัวเองเลย
อ่า
โอ้มีผิดมีภัยแบบนี้นะ
เนาะแม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ยโอเคโอเคอ้ายเนาะ
โดย โดย
เดี๋ยวจังว่ากันอีกซะ
โดย โดย
มื้อนี้เดี๋ยวผู้ทางมาบุญก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอเคเมื่อก่อนบัดนี้เด้ออ้ายเด้อ
โดย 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 โดยสบายด
สบายดีีเนาะโดยโดยโดย
โดยอยู่ดีมีแห้งเด้ออาจารย์เอ้ย
อยู่ดีมีแฮงเด้อเมื่อก็ได้บ่คำเด้อ
ห่างมีดีได้
โดย
ทะลุเป้าหมายไวๆเด้
โดยโดย
อกดไลค์กดแชร์เด้อให้บ่าวจันแน่
โดยเจ้า
โดยสบายดี
<laughs> สบายดีเนาะโดยเอามื้ออื่นอย่าลืมมันแขนอู้ให้นุเด้อ อย่าเถื่อเพิ่นนอนกลางเวียงกลางเว้นเนาะยันงูยันเงี้ยวยันเมียงไม้เมียงตอกเนาะไว้ละอ่า <laughs> ใหญ่ไวๆเด้อเพิ่นฮู้ผู้ดีเด้อ เมื่อก่อนเมื่อก่อนป้าก่อนเนาะสบายดีเด้อ <laughs> เออ
แล้วก็
เอาครับเมื่อป้าก่อนได้บาดนี้ สบายดีเด้อพากันสู้ๆเด้อ <laughs> เอ่อซอยพอเนาะโอ้พุงนี่น้ำหน้าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ซ้ำกันโลดกับบอลีเนาะ <laughs> อ๋อโอ้ โอ้ คักขนาดพี่น้องเอ้ยเอ่อไปน้ำกันถูกต้องเลยสองคนนี่เนาะ <laughs> เมื่อป้าก่อนบัดนี้ไปก่อนบอลีเนาะเออป้าเดินทางเฮากะยังอีกไกลซ้ำบ้านกะอ่าเมื่อป้าก่อนน้องละ <laughs> อ่าดีมุกดีใจน้ำน้ำกำลังสิได้พี่น้องเอ้ยเนาะโอเค เอา โอ้ทางนั้นก็หิวไปสั่งเด้มานะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
สบายดีเด้อ
มารอบค่ำ
มาลองคำจ้ะ
<laughs> อ่าอันขี่รถจักรมาเองด้วยบ่
โดยรถจักรมาเองเลย
ได้ยังมาฝากเพิ่นมื้อนี้
มีอ่าปิ้งซีดกับลูกชิ้น
อ่าโต
อย่าไปใน
อ่าตบท้าย
อยากยามค่ำเนาะ
ตบท้าย
ตบท้ายเนาะ
อ่าตอนอาหารแลงพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้
ตอนนี้ใส่เหือจะแห้งลายมือนี่เนาะ
แม่นแหละผู้กำลังถางป่าอยู่เขาเบิ่ง
ตอนนั้นพี่น้องเอ้ยมาเนาะเป็นป่าเป็นดงบาดนี่แหละเราเห็ด
แม่น แปลนเบิดละ
แก๊สเปิดเปิดพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอาเอาเขาทักทายเพิ่นเด้อ
โดยโดยไปก่อนเด้อ
โดยไปพี่น้องเอ้ย ค่อยคำลงแรง แต่พี่น้องเอ้ยวันนี้ก็บ่จันกสิขอตัวล่ำลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เนาะที่มอบหมายให้ทีมงานของพวกเราเนาะเข้ามาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งชม การเจาะน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่เตียงเฮาเป็นสะพานบุญให้ทาง ผู้ใหญ่ใจดีเนาะมอบน้ำ ให้ครอบครัวของน้องอึ้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอ่าก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อเนาะเบิดสุขุสุคน ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ให้การ ติดตามรับชมพี่น้องเอ้ยและก็สนับสนุนเนาะครอบครัวของน้องอึ้ง เข้ามาพี่น้องเอ้ยก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับวันนี้ว่าจันล่ำลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะสำหรับมื้อนี้ ว่าจันก็ต้องขอกล่าวคำว่า สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะที่ เข้ามามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปก่อนแล้วเนาะ